สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
คุณกำลังฟังรายการ มองรอบทิศคิดทันข่าว นำเสนอข่าวสารสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟัง โดยสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวคุณภาพ FM 97 Quality News Station
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่วงเวลาของมองรอบทิศคิดทันข่าว พบกันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2564 ค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดีเจฟ้าสิริพรวิไลรักษ์ดำเนินรายการนะคะ ทาง FM 97 Quality News Station ค่ะ ก็ติดตามวาไรตี้ข่าวสารเศรษฐกิจการลงทุนสังคมศิลปะวัฒนธรรมเรื่องราวสำคัญที่เราเล่าสู่กันฟังในช่วงเวลานี้นะคะ คุณฟังมาดูเรื่องของการ rebranding กันหน่อยนะคะ มากันที่ข่าวนี้ค่ะของหนังสือพิมพ์ซึ่งโอ้โหเก่าแก่มากนะคะ ก็คือหนังสือพิมพ์ Tong Hua ค่ะ มีข่าวสารเรื่องนี้ซึ่งเขาก็ต้องปรับตัวกับยุคสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ฟังคนที่ไม่ปรับตัวเนี่ยก็ไม่อยู่รอดนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องมีการปรับตัวค่ะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะคะ ของหนังสือพิมพ์จีน Tong Hua ค่ะ โดยจะเป็นวิสัยทัศน์ใหม่ แล้วก็จะปรับตัวธุรกิจให้เข้ากับสื่อในอนาคตด้วยนะคะ ทั้งนี้หนังสือพิมพ์ Tong Hua เนี่ยนะคะ บริษัทหนังสือพิมพ์ Tong Hua จำกัด ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1960 ค่ะ ก็คือยุคนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่มีเลยนะคะ ไม่เป็นที่รู้จักนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็มีการสะสมประสบการณ์มากว่า 60 ปีในอุตสาหกรรมสื่อ แล้วก็มีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะ ก็คือ บริษัท Tong Hua คอมมิวนิเคชั่นจำกัดมหาชนนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นชื่อบริษัท Tong Hua โฮลดิ้งจำกัดมหาชน นับจนถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบ 30 ปีแล้วนะคะ Tong Hua เนี่ยเขาเป็นบริษัทหนังสือพิมพ์จีนนะคะ ถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์จีนชั้นนำของไทยเลย มีส่วนแบ่งทางการตลาดมากที่สุด ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยดีเจฟ้าก็ได้ยินหนังสือพิมพ์นี้แล้วนะคะ เพราะว่า อากงเป็นคนจีนก็ชอบอ่านหนังสือพิมพ์จีนอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์จีนชั้นนำในไทย มีส่วนแบ่งทางการตลาดมากที่สุด มีการพัฒนาเทคโนโลยีมาใช้นะคะ แล้วก็เป็นหนังสือพิมพ์ Tong Hua เนี่ยเป็นหนังสือพิมพ์หลากสีแห่งแรกในไทย และเป็นบริษัทหนังสือพิมพ์จีนแห่งแรกที่นำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาใช้ในการจัดพิมพ์หนังสือพิมพ์นะคะ ทีนี้มีข่าวเรื่องนี้ค่ะคุณฟังนะคะ คณะกรรมการบริษัทหนังสือพิมพ์ Tong Hua จำกัด เขามีการประชุมบอร์ดกันเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะคณะกรรมการบริษัทหนังสือพิมพ์ Tong Hua จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยในเครือของบริษัท Tong Hua โฮลดิ้งจำกัดมหาชน มีมติคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ ให้เปลี่ยนชื่อบริษัทจากบริษัทหนังสือพิมพ์ Tong Hua จำกัด เป็นบริษัท Tong Hua Media Lab จำกัดนะคะ Tong Hua Media Lab จำกัดค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ฟังได้ แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไปแล้วในการเปลี่ยนชื่อใหม่ครั้งนี้ก็เป็นการ rebrand แล้วก็เตรียมความพร้อมในการเปลี่ยนแปลงกับยุคปัจจุบันนะคะคุณสมนึกกยาวัฒนกิจประธานกรรมการบริษัท Tong Hua โฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือ TH ค่ะก็บอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาบริษัทได้เล็งเห็นถึงการพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนอย่างมากมายรวมไปถึงความล้มเหลวของธุรกิจที่ถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดเวลาแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมและสร้างการเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายในอุตสาหกรรมต่างๆรวมไปถึงอุตสาหกรรมของสื่อในรูปแบบต่างๆแต่อย่างไรก็ตามนั้นบริษัทบอกว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาทางทีมงานก็เฝ้าติดตามแล้วก็มีการวิเคราะห์สื่อมวลชนในอุตสาหกรรมสื่อนี้ก็บอกว่าปัจจุบันนี้โครงสร้างของสื่อยุคนี้ถูกออกแบบให้มีผลเสียกับผู้บริโภคอย่างเห็นได้ชัดนะคะผลเสียเหล่านี้ควรที่จะถูกแก้ไขและก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเพื่อสร้างสังคมแห่งการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ยิ่งทำให้สังคมโดยภาพรวมตระหนักถึงความด้อยประสิทธิภาพของสื่ออย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นผลกระทบของการนำเสนอข่าวปลอมข้อมูลเท็จและการถูกเซ็นเซอร์หรือห้ามแสดงความคิดเห็นในเชิงวิพากษ์วิจารณ์สังคมจากรัฐบาลจากปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ทางทีมงานร่วมกันวิเคราะห์และก็คิดค้นวิธีในการแก้ปัญหาและเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ควรถูกแก้ไขได้โดยเร็วที่สุดนะคะน่าติดตามนะคะคุณผู้ฟังทางคุณสมนึกบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะที่จะเกิดขึ้นของทางบริษัทและก็ทีมงานก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่จะประกาศว่า Tong Hua เดลี่นิวส์นั้นกำลังจะ rebrand นะคะเป็น Tong Hua Media Lab ค่ะเพื่อสะท้อนความมุ่งมั่นของบริษัทในการเปลี่ยนแปลงแนวคิดใหม่ในการนำเสนอสื่อให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วยคุณค่าและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนี้นะคะทางด้านของสื่อหนังสือพิมพ์จีน Tong Hua ก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคในปัจจุบันและในอนาคตที่จะมาถึงนะคะก็เป็น Tong Hua Media Lab ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ฟังนะคะที่ติดตามรับฟังดีเจฟ้าสิริพรวิไลรักษ์ค่ะเรากลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกากับมองรอบทิศคิดทันข่าวลาคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟังรายการ มองรอบทิศคิดทันข่าว นำเสนอข่าวสารสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟัง โดยสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวคุณภาพ FM 97 Quality News Station